ขอต้อนรับเข้าสู่สำนักของปิปิตง ขอบคุณทุกกำลังใจผ่านการกดไลค์และกด Subscribe ท่านสามารถสนับสนุนผ่าน คิว อาร์ Code หรือเป็นกำลังใจให้ทางช่องได้ด้วยการไม่กดข้ามโฆษณา ติดตามข่าวสารได้จากกลุ่มใน Facebook ที่รายละเอียดของคลิป วันนี้พบกันกับเรื่องพลิกฟ้าสยบปฐพี The Legend of Futian ตอนที่ ห้าร้อยหนึ่ง การโจมตีที่อันตรายอย่างกระทันหัน เย่ฟู่เทียนถูกบังคับให้ไปที่สำนักสุริยันส่องแสงแม้ว่าเขาจะไม่ได้ต่อสู้ก็ตาม ความร่วมมือของเขาทำให้เขาดูจริงใจ และมีโอกาสที่ทุกสิ่งที่เขาพูดเกี่ยวกับมรดกนั้นเป็นความจริง แต่จิตใจของมนุษย์นั้นซับซ้อน และไม่น่าเชื่อว่าเย่ฟู่เทียนจะยอมสละแสงสว่างจากสวรรค์ด้วยความเต็มใจ เห็นได้ชัดว่าเย่ฟู่เทียนตระหนักถึงสถานการณ์ของเขาและปรับตัวเข้ากับสถานการณ์นี้เพื่อช่วยชีวิตตัวเอง หยางติงหัวหน้าสำนักของสำนักสุริยันส่องแสง สามารถบอกเรื่องนี้ได้เช่นกัน แต่ความจริงเขาไม่ได้ตั้งใจจะฆ่าเย่ฟู่เทียนการทำเช่นนั้นจะดีพอๆกับการประกาศสงคราม ขอให้ข้ารู้สึกถึงแสงอันศักดิ์สิทธิ์ของดวงอาทิตย์ที่นักบุญล่วงลงมา ใบหน้าของหยางติงกระจ่างใสราวกับดวงอาทิตย์และความเงียบก็ตกลงมาที่สถานที่นั้นทุกสายตาจับจ้องไปที่เย่ฟู่เทียน ตกลงผู้อาวุโสเย่ฟู่เทียนพยักหน้าและริ้วของแสงศักดิ์สิทธิ์ที่ส่องประกายของดวงอาทิตย์ถูกส่งไปยังหยางติง ข้าได้ตัดความสัมพันธ์ของข้ากับแสงศักดิ์สิทธิ์นี้ไปแล้วเจ้าอาจ คำพูดนั้นแทบจะไม่หลุดออกจากปากของเย่ฟู่เทียนก่อนที่หยางติงจะรวมเจตจำนงของตนเองเข้ากับแสงแห่งสวรรค์ รัศมีที่พร่างพราวของดวงอาทิตย์ส่องแสงเหนือตัวเขาดูเหมือนจะอาบแสงให้เขาด้วยแสงสว่างของนักบุเรง ยิ่งไปกว่านั้นด้วยเจตจำนงอันยิ่งใหญ่ของหยางติงแสงแห่งสวรรค์ก็ส่องสว่างยิ่งกว่าที่มีกับเย่ฟู่เทียน รังสีของดวงอาทิตย์ที่ส่องลงมาจากเบื้องบนเป็นเหมือนเปลวไฟของพระเจ้า เส้นทางแห่งสวรรค์หยางติงกล่าวพร้อมกับจ้องมองเขาอย่างเฉียบคมจากนั้นเขาก็ถอนเจตจำนงของเขาออกจากแสงสว่างของพระเจ้า เขากล่าวยิ้มให้เย่ฟู่เทียนเจ้าจะฝึกกับข้าต่อจากนี้ หยางติงไม่ได้บังคับให้เย่ฟู่เทียนสูญเสียอีกสองเส้นของแสงศักดิ์สิทธิ์ที่เขามีสิ่งเหล่านี้ไม่ได้อยู่ในสำนักสุริยันส่องแสง เขารู้ดีว่าถ้าเขาบังคับพวกเขาสำนักอีกสองแห่งจะไม่ปล่อยให้เป็นอย่างนั้น หยางติงเสียงอันเยือกเย็นร้องออกมาจากท้องฟ้าเหนือสำนักสุริยันส่องแสง หลังจากนั้นก็มีผู้คนจำนวนหนึ่งลงมาจากท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยหมอกที่ด้านหน้าของงานเลี้ยงคือเฉินหยวน พวกเขาเผชิญหน้ากับผู้ที่มาจากวังเก้าเมฆเมื่อพวกเขาได้รับข่าว เมื่อได้ยินว่าเย่ฟู่เทียนถูกสำนักสุริยันส่องแสงพาไปพวกเขาก็ละทิ้งการเผชิญหน้าและรีบไปทันที หยางติงมองไปบนท้องฟ้าเปลวไฟของเก้าอี้ข้างหลังเขาส่องสว่างกว่าที่เคยเขาพูดอย่างใจเย็นเฉินหยวนอะไรที่พาเจ้ามาที่สำนักสุริยันส่องแสง หยางติงเจ้าเป็นหัวหน้าสำนักของสำนักสุริยันส่องแสงเจ้าไม่รู้สึกละอายภายใต้สถานะของเจ้าที่จะใช้ประโยชน์จากสถานการณ์และนำเย่ฟู่เทียนมาที่สำนักของเจ้าหรือไม่ น้ำเสียงของเฉินฮยอวนนั้นเย็นชาและพลังงานที่น่ากลัวก็กดลงมาจากท้องฟ้าในขณะที่เขาพูด เฉินหยวนเย่ฟู่เทียนมีคำสอนอันศักดิ์สิทธิ์ของนักบุญแห่งสำนักสามอันดับแรก จะเกิดอะไรขึ้นกับข้าที่เชิญเขาไปสัมผัสกับเส้นทางศักดิ์สิทธิ์ที่นักบุญโบราณทิ้งไว้ข้างหลัง หยางติงจ้องมองร่างงอบนท้องฟ้าขณะที่เขาพูด ปล่อยเขาไปเฉินหยวนเรียกร้องอย่างเย็นชา หยางติงหันไปจ้องมองไปที่เย่ฟู่เทียนและเย่ฟู่เทียนก็โค้งคำนับตามทิศทางของเฉินหยวนขณะที่เขากล่าวว่า หัวหน้าสำนักเฉินสำนักสุริยันส่องแสง เพิ่งเชิญข้าไปแสดงคำสอนอันศักดิ์สิทธิ์ของนักบุญโบราณ เขาหันไปคำนับหยางติงเช่นกันศิษย์ที่ให้ข้าอธิบายให้หัวหน้าสำนักฟัง หลังจากที่เขาพูดเย่ฟู่เทียนก็เคลื่อนตัวไปบนท้องฟ้าในทันใดนั้นทุกสายตาก็จับจ้องมาที่เขา เย่ฟู่เทียนได้พูดคำพูดที่น่าพอใจในตอนนี้แต่นั่นเป็นเพียงสิ่งที่น่าสนใจเท่านั้น การขึ้นไปหาเฉินหยวนในตอนนี้จะทำให้เขาไม่มีทางกลับมาขึ้นอยู่กับสิ่งที่เขาทำหยุดพลังงานอันยิ่งใหญ่มาถึงเย่ฟู่เทียนมันเป็นเจตจำนงของปราชญ์ที่สามารถฆ่าเขาได้ในจังหวะการเต้นของหัวใจ เฉินหยวนอาจมาถึงที่นี่แต่เขาไม่กล้าที่จะเคลื่อนไหวอย่างเร่งรีบนี่เป็นสาเหตุที่เขาไม่พาเย่ฟู่เทียนไปที่วังเก้าเมฆ หากจินเชิงเฟิงเริ่มโจมตีด้วยความดุร้ายสิ่งต่างๆจะยุ่งยาก เย่ฟู่เทียนหยุดกลางอากาศและหัวเราะเบาๆเจ้าถามข้าว่าอย่างไรศิษย์พี่ สายตาหลายคนหันไปทางหยางติงราวกับว่ากำลังรอให้เขาบ่งบอกอะไรบางอย่าง ก่อนที่จะจับเย่ฟู่เทียนจุดมุ่งหมายของสำนักสุริยันส่องแสงคือคำสอนจากพระเจ้าที่เย่ฟู่เทียนได้รับในสนามรบศิลปะการต่อสู้ เย่ฟู่เทียนให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีในการส่งมอบมันตลอดเวลาเมื่อเฉินหยวนมาถึงสำนักสุริยันส่องแสงยังไม่ได้ตัดสินใจว่าพวกเขาจะทำอะไรกับเย่ฟู่เทียน เย่ฟู่เทียนสัญญาว่าจะอยู่ที่นี่และฝึกฝนแต่เมื่อมองไปที่สิ่งต่างๆตอนนี้ดูเหมือนว่าสิ่งต่างๆจะไม่เป็นไปในทางนั้น ถ้าพวกเขาปล่อยเย่ฟู่เทียนไปเขาก็จะไม่เป็นภัยคุกคามต่อสำนักสุริยันส่องแสงในตอนนี้ นี่เป็นเพราะพวกเขาได้พรากคำสอนอันศักดิ์สิทธิ์ที่เขามีอยู่ไปแล้วแต่เย่ฟู่เทียนยังคงเป็นเหมือนระเบิดเวลาที่ฟ้องพวกเขา บรรยากาศกลับตึงเครียดแทบจะในทันทีเหล่าศิษย์ของสำนักสุริยันส่องแสงเงยหน้าขึ้นเพื่อมองไปที่สายตาก่อนหน้าพวกเขา พวกเขารู้สึกถึงความกดดันและบรรยากาศที่ตึงเครียดแม้จะอยู่ห่างไกล หยางติงสายตาของเฉินหยวนจ้องไปที่หยางติง แรงกดดันมหาศาลที่เกิดขึ้นจากสวรรค์และมิติที่เต็มไปด้วยดวงดาวปรากฏขึ้นบนท้องฟ้า ท้องฟ้าเหนือสำนักสุริยันส่องแสงเริ่มมืดมิดในตอนกลางคืน ราวกับว่าเฉินหยวนจะโจมตีทันทีหากหยางติงทำอะไรกับเย่ฟู่เทียน หยางติงเหลือบมองเย่ฟู่เทียนก่อนจะหัวเราะ เจ้ากำลังทำอะไรเฉินหยวน เรามีการสนทนาที่ดี ข้าต้องการให้เขาอยู่ที่สำนักสุริยันส่องแสงและฝึกกับข้าข้าสามารถสั่งเขาได้แต่แน่นอนว่าทั้งหมดนี้ขึ้นอยู่กับเย่ฟู่เทียนที่จะตัดสินใจเอง การแสดงออกของเฉินหยวนผ่อนคลายลงเล็กน้อยเขาคาดการว่าหยางติงจะไม่ทำอะไรกับเย่ฟู่เทียน จุดมุ่งหมายของเขาคือการได้รับคำสอนจากพระเจ้าดังนั้นเขาจึงไม่กล้าที่จะฆ่าเย่ฟู่เทียนในตอนนี้ เย่ฟู่เทียนได้ตัดสินเช่นเดียวกับเฉินหยวนซึ่งเป็นเหตุผลว่าทำไมเขาจึงหันไปใช้ทางแพ่งและพูดว่า เขาพยายามอย่างเต็มที่เพื่อหลีกเลี่ยงความขัดแย้งทางวาจาและสร้างภาพลวงตาของความสามัคคี ทั้งสองฝ่ายตระหนักถึงเจตนาที่ซ่อนเร้นของกันและกัน แต่ในสถานการณ์เช่นนี้หยางติงมีทางออกโดยไม่ต้องอายตัวเอง ในขณะนี้ความสำคัญสูงสุดของเย่ฟู่เทียนคือการออกไปจากสถานที่แห่งนี้ เมื่อได้ยินคำพูดของหยางติงเย่ฟู่เทียนก็ถอนหายใจด้วยความโล่งอก ฟู่เทียนมาที่นี่เฉินหยวนสั่งในเวลาเดียวกันกระแสของพลังงานมุ่งตรงไปยังเย่ฟู่เทียน เย่ฟู่เทียนเริ่มก้าวไปข้างหน้า อย่างไรก็ตามในทันทีที่เขาก้าวไปเขาก็รู้สึกถึงภัยคุกคามอันยิ่งใหญ่และการแสดงออกของเขาก็เปลี่ยนไป จากนั้นแสงแห่งเจตจำนงที่น่ากลัวก็แทงทะลุร่างของเย่ฟู่เทียนราวกับใบมีดที่แหลมคม ได้ยินเสียงฮึดฮัดจากนั้นร่างของเย่ฟู่เทียนก็สั่นสะท้านในน้องฟ้าก่อนที่เขาจะรู้สึกว่ามีดแหลมคมฉีกผ่านด้านในของเขาทำลายเส้นเลือดของเขาและกระดูกของเขาหัก ใบหน้าของเย่ฟู่เทียนกลายเป็นสีซีดมรณะและความสิ้นหวังท่วมท้นในจิตใจของเขา เขาได้รับการคุ้มกันในขณะที่เขาถูกนำตัวไปที่สำนักสุริยันส่องแสง โดยพูดว่าเป็นคนดีและพยายามพูดให้พ้นจากอันตรายด้วยการโกหก จุดมุ่งหมายเดียวของเขาคือถ่วงเวลาและทำให้อยู่รอด ในขณะที่เขาคาดหวังว่าหัวหน้าสำนักของสำนักสุริยันส่องแสงจะไม่ฆ่าเขาแต่เขาก็ไม่กล้าที่จะผ่อนคลาย ถึงอย่างนั้นเขาก็ไม่คาดคิดมาก่อนว่าจะมีคนโจมตีเขาอย่างกระทันหันเพื่อเอชีวิตเขา การแสดงออกของเฉินหยวนเปลี่ยนไปความมืดแผ่กระจายไปทั่วท้องฟ้าและความกดดันอันยิ่งใหญ่ที่แผ่ออกมาจากมัน ทุกคนในทีมที่เขาพามาด้วยต่างก็สวมสีหน้าเย็นชาอย่างไม่น่าเชื่อเช่นกัน นายหญิงหลงและกูหานซันก็ตกใจเช่นกันพวกเขาไม่คิดว่าสำนักสุริยันส่องแสงจะลงมือทำจริงๆแม้แต่ผู้คนจากสำนักสุริยันส่องแสงหยางติงหัวหน้าสำนักและปราชญ์อีกหลายคนที่อยู่ในปัจจุบันก็ผงะเช่นกัน เห็นได้ชัดว่าสถานการณ์ปัจจุบันเกิดขึ้นนอกเหนือการควบคุมของพวกเขา เฉินหยวนกำหมัดแน่นขึ้นบนท้องฟ้าเนื่องจากอีกฝ่ายได้เคลื่อนไหวเขาจึงไม่เหลือความอดทนอีกต่อไป ทันใดนั้นร่างของเย่ฟู่เทียนก็ถูกล้อมรอบไปด้วยแสงดาวและถูกนำไปยังท้องฟ้าพร้อมเฉินหยวน เย่ฟู่เทียนหน้าซีดราวกับผ้าปูที่นอนและเจ็บปวดอย่างมาก เส้นเลือดและกระดูกของเขาดูเหมือนจะถูกทำลายทั้งหมดและเขาได้รับบาดเจ็บภายในอย่างมาก สีหน้าของเฉินหยวนมืดมน บนท้องฟ้ายามค่ำคืนที่เต็มไปด้วยดวงดาวอุกกาบาตจำนวนนับไม่ถ้วนปรากฏขึ้นและแขวนอยู่เหนือสำนักสุริยันส่องแสง เหล่าศิษย์ของสำนักสุริยันส่องแสงต่างตกตะลึงกับภาพที่เห็นหากอุกกาบาตเหล่านั้นถูกส่งลงไปก็จะเป็นหายนะอย่างแน่นอน เฉินหยวนการแสดงออกของหยางติงก็เปลี่ยนไปเช่นกัน เมื่อมองไปที่คนที่ทำร้ายเย่ฟู่เทียนเขาก็ถามว่าใครบอกให้เจ้าลงมือ ซางยุนเฟิงเป็นศิษย์ของสำนักของเราบุคคลนั้นตอบอย่างเย็นชา เย่ฟู่เทียนจะถูกปล่อยตัวจากการฆ่าศิษย์ของสำนักสุริยันส่องแสงเพียงเพราะเขาเป็นพระบุตรของสำนักดารางั้นหรือ เขาควรชดใช้ความผิดและถูกปลดจากการฝึกฝนของเขา จากนั้นเขาก็เตือนสติหัวหน้าสำนักเด็กคนนี้เจ้าเล่ห์และมีความสามารถ ถ้าเราไม่กำจัดเขาตอนนี้เขาจะทำให้เรามีปัญหามากมายในอนาคตแน่นอน เฉินหยวนยื่นฝ่ามือออกไปยังทิศทางของบุคคลนั้นทันใดนั้นเสียงกึกก้องที่น่ากลัวก็ดังขึ้นและพายุลมก็โผล่ขึ้นมาจากพื้นโลกที่แตกสลายเพื่อรับแสงที่พร่างพราวของดวงดาว พายุลมไม่มีที่สิ้นสุดพุ่งเข้าหาคนคนนั้นและล้อมรอบตัวเขาและในขณะที่เฉินหยวนกำหมัดของเขาบุคคลนั้นก็ถูกฝังอยู่ในอุกกาบาตพร้อมกับเสียงดังและไม่สามารถเคลื่อนไหวได้ พวกเขาทั้งคู่เป็นปราชญ์แต่ขั้นของพวกเขาแตกต่างกันและความแตกต่างในความสามารถของพวกเขาก็มากเช่นกัน เฉินหยวนอย่าเพิ่งพลีผลามหลงติงปรากฏตัวต่อหน้าบุคคลนั้นในพริบตาและวางมือบนเขา ทันใดนั้นเปลวไฟก็ปรากฏขึ้นและซึมเข้าไปในการก่อตัวของอุกกาบาตด้วยเสียงดังปังอุกกาบาตที่ปกคลุมผู้รอบรู้ถูกเผาเป็นเถ้าถ่านและพื้นที่ก็เปลี่ยนเป็นนรกที่ลุกเป็นไฟ เสียงดังก้องที่น่ากลัวดังขึ้นและอุกกาบาตก็เริ่มดิ่งลงมายังสำนักสุริยันส่องแสงจากมิติที่เต็มไปด้วยดวงดาวราวกับดวงดาวที่กำลังพุ่งเข้ามา สำนักสุริยันส่องแสงตกอยู่ในความสับสนวุ่นวายทุกคนพยายามมหาลบหนีใบหน้าของพวกเขาซีดเซียว นี่มันบ้ามากผู้อาวุโสในสำนักของพวกเขากล้าที่จะโจมตีเย่ฟู่เทียนและก่อให้เกิดการต่อสู้ครั้งใหญ่นี้ทั้งหมดนี้มันบ้ามาก เสียงดังกึกก้องดังต่อเนื่องไม่รู้จบขณะที่อาคารของสำนักสุริยันส่องแสงถูกทำลายและกลายเป็นเศษซากขนาดยักษ์ที่ลอยอยู่บนท้องฟ้า โลกก็แตกออกในอัตราที่เหลือเชื่อโดยมีเส้นกระจายไปทั่วพื้นดินราวกับว่าโลกทั้งใบกำลังจะถูกทำลายดูเหมือนคัมภีร์ของศาสนาคริสต์จริงๆเฉินหยวนสำนักสามอันดับแรกอาจจะขัดแย้งกันแต่ทั้งสามสำนักมีจุดเริ่มต้นเดียวกันเจ้าบ้าไปแล้ว หลงติงคำรามเมื่อเห็นการทำลายล้างต่อหน้าเขา เฉินหยวนได้รับการฝึกฝนในเส้นทางดวงดาวศักดิ์สิทธิ์มันขึ้นนออยู่กับพลังแห่งธาตุดินของโลกและสามารถเปลี่ยนการทำลายล้างอย่างเลวร้ายได้ในทันที มันมีพลังที่จะเปลี่ยนสำนักสุริยันส่องแสง อันกว้างใหญ่ให้กลายเป็นกองขยะในเวลาอันรวดเร็ว ดังนั้นเจ้ายังคงทราบว่าสำนักสามอันดับแรกมีต้นกำเนิดเดียวกันใบหน้าของเฉินหยวนบิดเบี้ยวด้วยความโกรธ เขาได้ตั้งความหวังอันยิ่งใหญ่ไว้ที่เย่ฟู่เทียนผู้ซึ่งสืบทอดคำสอนของพระเจ้า เขาสามารถเข้าใจได้ว่าสำนักสุริยันส่องแสงแสวงหาเย่ฟู่เทียนสำหรับคำสอนอันศักดิ์สิทธิ์ที่เขาครอบครองหรือไม่ แต่การพยายามเอชีวิตของเย่ฟู่เทียนนั้นเป็นเรื่องที่ไม่น่าให้อภัย มาดามหลงตกตะลึงกับฉากการทำลายล้างต่อหน้าต่อตาหัวหน้าสำนักเฉินไม่ได้รับความโกรธในระดับนี้มาหลายปีแล้ว ดูเหมือนว่าความสงบสุขในเมืองสวรรค์ศักดิ์สิทธิ์จะไม่มีอีกแล้ว เธอมองไปที่คนที่ทำร้ายเย่ฟู่เทียนบุคคลนี้อาจมีเจตนาแอบแฝงในการยั่วยุการต่อสู้ครั้งนี้ แท้จริงแล้วมีใครบางคนอยู่เบื้องหลังความล้มเหลวทั้งหมดนี้ที่พัดเปลวไฟ แม้ว่าจินหยุนเซียวจะพยายามลอบสังหารแต่ก็มีใครบางคนที่สนับสนุนเขาที่ต้องการให้โลกมอดไหม้ ดูเหมือนว่ามีบางสิ่งที่ใหญ่กว่ากำลังจะเกิดขึ้น สำนักสามอันดับแรกมีต้นกำเนิดเดียวกันอย่างติงบอกกับเฉินหยวนอย่างจริงจัง ตอนนี้สิ่งต่างๆได้มาถึงสิ่งนี้และการฝึกฝนของเขาถูกทำลายไป เส้นทางศักดิ์สิทธิ์ก็หมดความหวังเขาได้นำคำสอนอันศักดิ์สิทธิ์ของสำนักสามอันดับแรกออกไปจากสนามรบศิลปะการต่อสู้ นำแสงศักดิ์สิทธิ์ด้วยพลังแห่งดวงดาวติดตัวไปด้วยและปล่อยให้เหตุการณ์นี้สิ้นสุดลง ถ้าไม่เช่นนั้นผลที่ตามมาจะมากเกินกว่าที่เจ้าและข้าจะแบกรับได้ ขอต้อนรับเข้าสู่สำนักของปิปิตง ขอบคุณทุกกำลังใจผ่านการกดไลค์และกด Subscribe ท่านสามารถสนับสนุนผ่าน คิว อาร์ Code หรือเป็นกำลังใจให้ทางช่องได้ด้วยการไม่กดข้ามโฆษณา ติดตามข่าวสารได้จากกลุ่มใน Facebook ที่รายละเอียดของคลิป วันนี้พบกันกับเรื่องพลิกฟ้าสยบปฐพี The Legend of Futian ตอนที่ ห้าร้อยสอง ฟื้นตัว คำพูดของหยางติงทำให้เฉินหยวนโกรธมากขึ้นเท่านั้น ดูเหมือนว่าท้องฟ้ายามค่ำคืนทั้งหมดอยู่ในสายตาของเขาด้วยฝ่ามือที่ยื่นออกมาพายุอุกกาบาตตกบนท้องฟ้าก็ส่งเสียงดังอย่างรุนแรง ให้เหตุการณ์นี้ยุติลงหรือไม่เสียงของเฉินหยวนเย็นชาแล้วทำไมเจ้าไม่พิจารณาผลที่ตามมาก่อนที่จะเคลื่อนไหว เจ้าเป็นบ้าไปแล้วจริงๆหยางติงตะโกนออกมาและเขาก็กระโดดขึ้นไปบนท้องฟ้า ร่างกายของเขาเปล่งประกายไฟที่ไม่มีที่สิ้นสุดร่างกายของเขาเหมือนดวงอาทิตย์ขนาดยักษ์และเผาทุกสิ่งที่สัมผัสกับแสงของเขา เขาพุ่งเข้าหาอุกาบาตที่โจมตีโดยตั้งใจที่จะลดความเสียหายและผู้เสียชีวิตที่เกิดขึ้นให้ได้มากที่สุด ปราชญ์ของสำนักสุริยันส่องแสงยืนหันหน้าไปทางทุกทิศทางครอบคลุมทุกด้านของสำนัก พวกเขาปล่อยพลังของตัวเองออกมาเพื่อเบี่ยงเบนการโจมตีทำลายล้างของหัวหน้าสำนักเฉิน เฉินหยวนก้าวไปข้างหน้าแสงดาวส่องแสงระยิบระยับรอบตัวเขาอย่างไม่มีที่สิ้นสุดและเขาพาเย่ฟู่เทียนไปกับเขาขณะที่เขาเดินไปหาปราชญ์ที่โจมตีเขา รอบๆตัวของเฉินหยวนปราชญ์ได้ร่ายคาถาป้องกันไว้รอบตัวความกดดันนั้นยิ่งใหญ่มากจนน่าตกใจ การแสดงออกของปราชญ์เฉินหยวนใกล้เข้ามาแล้วเปลี่ยนไปเขาคิดว่าเฉินหยวนเป็นบ้าไปแล้ว แผ่นดินแตกเป็นเสี่ยงเสี่ยงขณะที่เฉินหยวนเดินไปและท้องฟ้าก็ดูเหมือนจะพังทลายลงด้วยแรงกดดัน เขาพุ่งออกมาราวกับแสงดาวและในเวลาเดียวกันเตาหลอมสุริยะศักดิ์สิทธิ์ก็ปรากฏขึ้นด้านหลังอย่างติงเปลวไฟของมันพุ่งตรงไปที่เฉินหยวน เฉินหยวนไม่ได้ขัดขวางและเขายังคงก้าวไปข้างหน้า เปลวไฟของเตาหลอมสุริยะศักดิ์สิทธิ์โปรยปลายลงบนร่างกายของเขาและเกาะติดกับมันทำให้แสงดาวพราวมากขึ้น อักษรรุนสีทองเพลิงปรากฏขึ้นจากภายในเตาหลอมสุริยะศักดิ์สิทธิ์และยิงไปทางเฉินหยวนราวกับว่าจะทำลายเขาแต่เฉินหยวนไม่ยอมหยุด เสียงดังทั้งสองชนกันและหยางติงถูกส่งตัวไป เฉินหยวนเชี่ยวชาญในเส้นทางดวงดาวศักดิ์สิทธิ์และมีพลังมหาศาล ในทางกลับกันหยางติงเชี่ยวชาญในเปลวไฟของดวงอาทิตย์ในการต่อสู้ระยะประชิดเป็นเรื่องธรรมดาที่หยางติงจะแพ้ แต่เปลวไฟได้เริ่มซึมเข้าสู่ร่างกายของเฉินหยวนการแสดงออกของเขาไม่เปลี่ยนแปลง เฉินหยวนเหวี่ยงฝ่ามือของเขาไปที่ปราดด้านล่างจากท้องฟ้าราวกับว่ามือสวรรค์ขนาดใหญ่ที่สามารถปกคลุมท้องฟ้าจะลงมาที่พวกเขา ปราดถูกแรงโน้มถ่วงของดวงดาวกดลงพื้นดินยุบตัวลงด้านล่างและกลืนพวกมันลงไปในพื้นโลกพร้อมกับเสียงกัมปนาทที่น่าสะพรึงกลัว เฉินหยวนมีความสามารถในการควบคุมพลังของแผ่นดินโดยตรง เสียงดังโครมครามมือใหญ่เริ่มฟาดลง ปราดที่โจมตีการแสดงออกของเย่ฟู่เทียนเปลี่ยนจากความตกใจเป็นสิ้นหวัง แม้ว่าเขาจะเป็นผู้รอบรู้เหมือนหัวหน้าสำนักของสำนักดาราแต่ก็มีความแตกต่างกันในขั้นของพวกเขา เขาห่างไกลจากการแข่งขันกับเฉินหยวนปราดไม่สามารถรับมือกับความกดดันอันมหาศาลที่เฉินหยวนส่งออกไปได้และการเคลื่อนไหวของเขาก็ถูกจำกัด เฉินหยวนหยางติงตะโกนแต่เขาก็สายเกินไป มือใหญ่ฟาดลงพร้อมกับเสียงดังและฆ่าผู้รอบรู้ทันทีที่ได้รับผลกระทบ รอยนิ้วมือกว้างหลายร้อยเมตรปรากฏขึ้นบนพื้นโดยทิ้งหลุมอุกกาบาตที่ลึกลงไป มันเป็นภาพที่งดงามรูปที่วางอยู่ในรอยพิมพ์มือเขาถูกบดขยี้จนราบ หยางติงหยุดดูศพสีหน้าของเขาน่าเกลียดผู้คนของขั้นปราชญ์มีค่าอย่างไม่น่าเชื่อสำหรับสำนัก ดังนั้นหยางติงจึงต้องปกป้องปราชญ์ที่หลงผิดแม้ว่าเขาจะฝ่าฝืนคำสั่งและโจมตีเย่ฟู่เทียนก็ตาม นอกจากนี้นั่นไม่ใช่นักปราชญ์ธรรมดาเขาเป็นนักปราชญ์ที่โดดเด่นของสำนักสุริยันส่องแสง เขาจะมีพลังมากขึ้นในอนาคตและอยู่ในระหว่างการเป็นผู้สนับสนุนหยางติงในฐานะปราชญ์ที่อายุน้อยมาก สำนักสุริยันส่องแสงจะไม่ปล่อยให้คนอย่างเขาตายแต่เฉินหยวนไม่สนใจผลที่ตามมาทั้งหมดและขยี้เขาจนตายด้วยความโกรธที่โหดร้าย เฉินหยวนมองไปที่เย่ฟู่เทียนอาการบาดเจ็บของเขารุนแรงอย่างไม่น่าเชื่อและอาจทำให้เขาพิการไปตลอดชีวิต ไปกันเถอะเฉินหยวนสั่งเขาเคลื่อนตัวไปบนท้องฟ้าและผู้ติดตามของเขาจากสำนักดาราก็ติดตามเขาเช่นกัน พวกเขาทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้าเพื่อเตรียมตัวออกเดินทาง หยางติงจ้องมองเขาด้วยความโกรธตอนนี้เขาต้องการต่อสู้ที่นี่มากแค่ไหน แต่นี่คือสำนักสุริยันส่องแสงของเขาและการต่อสู้ใดๆที่เขาเริ่มต้นในตอนนี้มีแต่จะเป็นหายนะกับเหล่าศิษย์ของเขา แม้แต่การชุลมุนในช่วงสั้นๆก็มีค่าใช้จ่ายสูงมาก เมื่อมองไปที่ร่างที่จากไปมีคนเดินมาที่หยางติงและถามว่าเฉินหยวนไปไกลเกินไปกับการกลั่นแกล้งของเขาแล้วหัวหน้าสำนักเราโจมตีไหม หยางติงมองไปที่บุคคลนั้นจากนั้นก็มองไปที่ร่างของปราชญ์ที่ล้มลงพวกเขาอาจสูญเสียผู้รอบรู้ไป แต่จริงๆแล้วพวกเขาคิดผิดที่นี่ เย่ฟู่เทียนได้รับบาดเจ็บสาหัสและเฉินหยวนก็โกรธเกรี้ยว หยางติงตระหนักถึงผลของการโจมตีสำนักดาราในขณะนี้ การทำลายล้างที่เกิดขึ้นจะเป็นไปตามอำเภอใจและสำนักสองแห่งในเมืองสวรรค์ศักดิ์สิทธิ์อาจกลายเป็นประวัติศาสตร์ เหล่าศิษย์ของสำนักสุริยันส่องแสงลอยขึ้นไปบนท้องฟ้าตัวสั่นเล็กน้อยด้านล่างพวกเขาพื้นที่สำนักที่เคยกว้างใหญ่และงดงามของพวกเขาถูกลดลงเป็นกองขยะ ความพินาศนั้นเจ็บปวดที่ได้เห็นพวกเขาไม่เคยคิดมาก่อนว่าการต่อสู้ในระดับนี้จะแตกออกภายในสำนักสามอันดับแรกของเมืองสวรรค์ศักดิ์สิทธิ์นี่เป็นหายนะแน่นอน เย่ฟู่เทียนเป็นเพียงผู้เยาว์ของขั้นลึกลับแต่เขาเป็นสาเหตุที่อยู่เบื้องหลังการตายของปราชญ์และการทำลายสำนักสุริยันส่องแสง เหตุการณ์เช่นนี้คงเป็นไปไม่ได้ในอดีต เมื่อเฉินหยวนและพรรคพวกกลับมาที่สำนักดาราบุคคลที่มีอำนาจหลายคนได้มารวมตัวกันที่วังของพระบุตร อาการบาดเจ็บของเย่ฟู่เทียนทรงตัวได้ด้วยความช่วยเหลือจากแพทย์ที่ดีที่สุด ในขณะนี้หยูเซิงเย่อูเฉินและหลัวหลานเสี่ยอยู่นอกห้องพวกเขาอยู่ข้างตัวเองด้วยความเครียดแค้น สำนักสุริยันส่องแสงเป็นหนึ่งในสำนักสามอันดับแรกและถือว่าเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์สำหรับการฝึกอบรมในภาคตะวันออกของรัฐแห้งแล้ง สำหรับพวกเขาที่จะโจมตีผู้ฝึกตนของขั้นลึกลับเป็นเรื่องที่คิดไม่ถึง หัวหน้าสำนักเขาเป็นอย่างไรบ้างคนกลุ่มนั้นรีบถามเฉินหยวนเมื่อเห็นเขาออกจากห้อง สีหน้าของเฉินหยวนดูเคร่งขรึมและเขาไม่ได้พูดมาดามหลงซึ่งอยู่ข้างๆเขาพูดขึ้นแทน การโจมตีครั้งนี้เลวร้ายอย่างไม่น่าเชื่อและพลังของเย่ฟู่เทียนก็ถูกทำลายมันจะยากสำหรับเขาที่จะฟื้นตัว ด้วยรอยแตกมีบางสิ่งบางอย่างแตกดวงตาของหยูเซิงเปลี่ยนเป็นสีแดงราวกับว่าเลือดจะเริ่มไหลหยดจากมัน ข้าไม่เชื่อเขากล่าวจากนั้นเขาก็รีบเข้าไปในห้องก่อนที่เฉินหยวนหรือใครก็ตามจะหยุดเขาได้ นี่อาจไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของแผนดั้งเดิมของหยางติงข้าไม่คิดว่าเขาจะกล้าหาญขนาดนี้กูหานซันคาดเดา บางทีเฉินหยวนตอบแต่ไม่สำคัญว่านี่จะเป็นความตั้งใจเดิมของเขาหรือไม่ เขาเป็นหัวหน้าสำนักของสำนักสุริยันส่องแสงและเย่ฟู่เทียนถูกจับภายใต้คำสั่งของเขาเขาควรรับผิดชอบต่อเหตุการณ์นี้ ใช่กูหานซันพยักหน้าเห็นด้วย ดูเหมือนว่าจะมีใครบางคนจัดเตรียมสิ่งต่างๆจากเบื้องหลังนับตั้งแต่จินหยุนเซียวถูกเปิดโปงพยายามสร้างความขัดแย้ง ประกายความคิดปรากฏในดวงตาของมาดามหลงขณะที่เธอพูด ข้ารู้ว่ามีคนพยายามหว่านความไม่ลงรอยกันเป็นความลับแต่เป็นความจริงที่จินหยุนเซียวพยายามลอบสังหารเย่ฟู่เทียน ข้าได้ถามฟู่เทียนและเขาเห็นด้วยว่าจินหยุนเซียวต้องตายดังนั้นข้าจึงพิจารณาผลที่ตามมา แต่ข้าไม่เคยคิดเลยว่าหยางติงจะเป็นคนเลวขนาดนี้เสียงของเฉินหยวนสั่นด้วยความโกรธ หากไม่มีคำสั่งจากหยางติงก็จะไม่มีใครกล้าเคลื่อนไหวเช่นนี้ จากนั้นความกดดันอันยิ่งใหญ่ก็มาจากท้องฟ้าที่ห่างไกลดูเหมือนว่าสำนักดารากำลังเผชิญหน้ากับศัตรูที่ยิ่งใหญ่อีกคนหนึ่ง เฉินหยวนมองขึ้นไปเพื่อดูกลุ่มคนที่มุ่งหน้าไปยังสำนัก ดูเหมือนว่ามีช่องว่างอีกกลุ่มอยู่ที่นี่กูหานซันแสดงความคิดเห็น ในเวลาไม่นานกลุ่มคนก็มาถึงสำนักดาราพวกเขามาจากสำนักจันทร์สว่างและผู้นำกลุ่มคือกงกุ้ยหัวหน้าสำนัก เฉินหยวนข้าได้ยินมาว่าพระบุตรแห่งสำนักดาราพลังของเขาถูกทำลายโดยสำนักสุริยันส่องแสงตอนนี้เขาเป็นอย่างไรบ้างกงกุ้ยถาม อย่าอ้อมค้อมเฉินหยวนยิงเขาด้วยแสงสะท้อนอันเยือกเย็นไม่มีทางที่กงกุ้ยเข้ามาเพียงเพื่อแสดงความห่วงใยต่อเย่ฟู่เทียน กงกุ้ยหัวเราะ ข้าได้ยินมาว่าคำสอนจากพระเจ้าที่เย่ฟู่เทียนได้รับคือแสงจากสวรรค์สามสาย เนื่องจากพลังของเขาถูกทำลายแสงศักดิ์สิทธิ์จึงควรถูกส่งกลับไปยังสำนักสามอันดับแรกตามธรรมชาติ หยางติงได้รับแสงจากพระเจ้าไปแล้วหนึ่งริ้วเจ้าสามารถมีหนึ่งริ้วสำหรับตัวเจ้าเอง ตอนนี้แสงศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นของสำนักจันทร์สว่างไม่ควรคืนให้ข้าหรือ ออกไปเฉินหยวนตบเขา ทุกคนจ้องมองไปที่กงกุ้ยอย่างเย็นชาวางใจให้เขาใช้ประโยชน์จากความโชคร้ายของคนอื่นที่มาที่นี่และขอแสงสว่างจากพระเจ้า กงกุ้ยหัวเราะโดยไม่สนใจสายตาที่เขาได้รับ สำนักสุริยันส่องแสงได้รับส่วนแบ่งของเส้นแสงแห่งสวรรค์ทั้งสามเส้นกลับคืนมา สำนักจันทร์สว่างจะพลาดโอกาสนี้ไปได้อย่างไรเขาอยากจะได้ลิ้มรสคำสอนอันศักดิ์สิทธิ์ของนักบุญเช่นกัน สำนักสามอันดับแรกมีต้นกำเนิดเดียวกันกงกุ้ยตอบนั่นเป็นมรดกตกทอดของบรรพบุรุษของเรา ตอนนี้ทายาทแห่งเส้นทางศักดิ์สิทธิ์มีอำนาจถูกทำลายเขาได้สูญเสียสิทธิ์ในการรับรส ข้าบอกว่าควรคืนแสงสว่างจากสวรรค์ให้กับเจ้าของที่ถูกต้องข้าต้องการนำมันกลับไปที่สำนักจันทร์สว่าง โจมตีเราถ้าเจ้าต้องการเฉินหยวนตอบอย่างเย็นชา ข้าจะไม่เสี่ยงกับการทำลายล้างสูงเหมือนเจ้าไม่ใช่ว่าเจ้าไม่เข้าใจสถานการณ์ปัจจุบัน สำนักดารากำลังขัดแย้งกับตระกูลจินและกำลังทำสงครามกับสำนักสุริยันส่องแสงด้วย เจ้าจะเปลี่ยนสำนักจันทร์สว่างให้กลายเป็นศัตรูของเจ้าด้วยหรือเจ้าเคยคิดอย่างนี้จริงๆหรือไม่น้ำเสียงของกงกุ้ยก็เยือกเย็นพอพ่อกัน ข้าบอกให้เจ้าออกไปเจ้าไม่ได้ยินข้าหรือเฉินหยวนยิงชายอีกคนด้วยแสงสะท้อนที่เย็นชา อย่างไรก็ตามแสงที่ส่องประกายออกมาจากห้องที่เย่ฟู่เทียนอยู่และลอยไปทางกงกุ้ยกงกุ้ยผงะในตอนแรก จากนั้นเขาก็แนบเจตจำนงของเขากับแสงสว่างและอ้างว่าเป็นของตัวเอง เฉินหยวนและคนอื่นๆในห้องต่างก็ตกใจเช่นกันและพวกเขาก็หันไปมองในห้อง เฉินหยวนศิษย์ของเจ้าเองก็แพ้แล้วอย่างน้อยเขาก็รู้ว่าอะไรดีที่สุดสำหรับสำนักดาราในสถานการณ์นี้ ข้าจะออกไปเดี๋ยวนี้กงกุ้ยรู้ว่าเขาเพิ่งได้รับอะไรเมื่อสัมผัสได้และเขาก็ยิ้มออกมา ในห้องเย่อูเฉินและคนอื่นๆต่างโกรธแค้น ทำไมเจ้าถึงให้มันกับเขาอยู่เซิงจับมือของเย่ฟู่เทียน รอยยิ้มที่ไร้เดียงสาปรากฏขึ้นบนใบหน้าซีเซียวของเย่ฟู่เทียนข้ามีแผนของตัวเองเขาตอบเบาๆได้โปรดปล่อยให้พวกเจ้าทุกคนบอกหัวหน้าสำนักและคนที่เหลือให้ออกไปด้วยข้าไม่อยากโดนรบกวน หยูเซิงมองไปที่เย่ฟู่เทียนเขาเป็นห่วงชายอีกคน ให้หัวหน้าสำนักและคนที่เหลือคิดแผนเย่อูเฉินแนะนำข้าอยากจะลองทำอะไรบางอย่างด้วยตัวเองเย่ฟู่เทียนตอบให้เวลาข้าสักหน่อยและช่วยข้าเฝ้าประตู หยูเซิงพยักหน้าและกลุ่มก็ออกจากห้องไป หลังจากที่พวกเขาออกไปหมัดของเย่ฟู่เทียนก็กำแน่นความอ้างว้างพุ่งเข้ามาในหัวใจของเขา กลุ่มปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่ได้มาหาเขาเขาพยายามพูดให้พ้นอันตรายแต่พวกเขาก็ยังทำร้ายเขา ตอนนี้สำนักจันทร์สว่างได้เรียกร้องส่วนแบ่งของแสงจากพระเจ้าด้วยเช่นกันตั้งแต่สิ่งต่างๆมาถึงเรื่องนี้เขาก็มีภาระผูกพันเช่นกัน แสงสีเขียวเต้นไปรอบๆร่างของเย่ฟู่เทียนจากนั้นกิ่งก้านของใบไม้สีเขียวก็เริ่มปรากฏขึ้นและค่อยๆเลื้อยขึ้นไป ในไม่ช้าต้นไม้โบราณที่มีใบสีเขียวมรกตก็ปรากฏขึ้นเหนือศีรษะของเย่ฟู่เทียนนี่คือวิญญาณแห่งชีวิตของเขา ดวงตาของเขาปิดลงและกิ่งก้านของต้นไม้โบราณยังคงเติบโต ในที่สุดทั้งห้องก็ถูกปกคลุมไปด้วยต้นไม้ขนาดมหึมาซึ่งโอบรอบตัวของเขาในลักษณะที่ทำให้เขานั่งได้ แสงสีเขียวมรกตล้อมรอบตัวเขาและปกคลุมเขาอย่างสมบูรณ์ทีละนิด